ทุกคนนะคะ ก่อนเข้าคลิปการันตีในครั้งนี้นะคะ ก็ในท้ายคลิปบอกว่าเดี๋ยวเราจะอัดคลิปใช่ไหมคะทุกคนเนาะแต่ว่าคลิปนี้ขอเป็นคลิปก่อนหน้าการันตีก่อนนะกันนะคะ จะมาสรุปก่อนว่าจากตอนแรกอะที่เราหลังจากสุ่มการันตีไปเหลืออยู่ประมาณ260เพชรใช่ไหมคะ เราเสียไปทั้งหมดตอนนี้ค่ะ ก็จาก260เพชรเหลือนี้นะคะ ก็ตีสักประมาณ120กว่าเพชรนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าแบบด้วยความที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ สรุปก็คือตู้นี้นะคะเป็นตู้ของSpace เอเรชิกานะคะ ก็คือเป็นคลาสบีดนะคะ แต่สิ่งที่ทุกคนพีคบอกได้เลยว่าแค่120เพชรอะทุกคน แต่ดวงเราไม่รู้มันเป็นยังไงนะคะ ก็ ได้มาแล้วค่ะ คือแบบได้ด้วยความที่แบบว่าไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ ได้ตอนประมาณ30เพชรแรกเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อยากลองดวงอีกนะคะ ส่งไปอีกประมาณ90เพชรนะคะ แล้วก็ตั๋วอีกประมาณหลายใบประมาณ13ใบได้ประมาณโหยแต่หลายใบอยู่นะคะ แต่สิ่งที่พีก็คือเอริชิกาวเราก็คือ NP2 ค่ะ
Oh my god! Wow!
<laughs> ก็ถามว่าเราลอง damage แล้วนะคะ ก็ถือว่าถ้าอยู่ตรงคลาสสำหรับเราก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าเรามีซัมอาร์ตอยู่เต็มแล้วนะคะแต่ก็นั่นแหละทุกคนก็คือเรากำลังจะมาบอกนี่แหละ <laughs> ว่าเราได้เอเรชิกาแล้วนะคะ โอเค แต่วันนี้นะคะมาจะมาดูการันตีก่อนนะคะ บอกเลยว่าใน ID นั้นมี spoil แล้วเผื่อใครยังไม่รู้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันได้เลยค่ะ ว่าการันตีเราจะได้ใคร แล้วเราเลือกตู้ไหนนะคะ ไปสวัสดีค่ะทุกคนเนาะวันนี้นะคะ ก็หลังจากที่เฟสครบรอบ 9 ปีของ JP ได้ทำการประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตู้การันตีปุ๊บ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 นะคะ แต่ว่านี้เราที่จะมาสุ่มเนี่ยก็คือตู้การันตีนี้ค่ะ ถามว่าทำไมอยู่ดีเรามาสุ่มตู้การันตีนี้นะคะ ก็สืบเนื่องจากว่า1ใน3เราได้แล้วก็คือ Lady Avalon นะคะ แต่เราคิดว่าไงก็ต้องได้ Lady Avalon แหละ คิดว่าอย่างนี้เพราะว่าปกติอะเกมเฟส JP เนี่ยมักจะเอาตัวที่เราได้แล้วมาเพิ่ม NP ให้เฉยๆนะคะ แต่ใจจริง target เราอะค่ะ คืออยากได้ตัวของสกาดี้นะคะ ในระหว่างนี้คือตอนที่เราอัดเนี่ยเราก็อยู่กับน้องๆ Discord ด้วยนะคะ เพราะว่ากำลังเปิดหาตัวใหม่ที่เป็นคลาสบีก็คือเอริซิกานะคะ ใช่ไหมทุกคน
A few moments later.
นั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันเนี้ยเราก็จะมาสุ่มกันนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาสุ่มการันตีก่อนนะคะ เพื่อที่ความแบบว่าเหลือเพชรเท่าไหร่ก็จะสุ่มตัวของ คลาสบีที่เป็นครบรอบ9ปีนะคะ แต่วันเนี้ยสูตรเราในการสุ่มเราจะไม่ใช้สูตรแหละ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอใช้สูตรปุ๊บได้ตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ตู้การันตีครั้งนี้ แคปไว้ และ ขอให้ได้ใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ได้ เราขอควิกก็ได้เพื่อที่จะ นั่นแหละ ส่วน Lady Avalon ก็ได้เหมือนกันเพราะเพิ่ม NP แต่ไงก็น่าจะได้ Lady Avalon แหละ เพราะว่าทาเก็บมันเคยได้มาแล้ว คิดได้เดียวคือ ไอตอนต้นปีก็สุ่มได้ซ้ำอะดูซิว่าปีนี้ เอ๊ะ ครบรอบเนี่ยจะสุ่มได้ซ้ำไหมเน็ตน้องตอง น้องบัญยอนน้องฮินาตะพร้อมยัง <laughs>
ว่า
มาพร้อมการันตี
ตอนนี้สภาพพิธีศาสตร์ไม่พร้อมเมื่อไหร่
ใช่ มาค่ะ พร้อมแล้วนะ เห็นหน้าพี่นิดนึง ชุบ กดไหนวะ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ พร้อมแล้วนะหนึ่งสอง มาลุ้นกันว่าได้ใคร แต่ loading นะ loading นานอยู่ ยังไม่มา แต่ตอนนี้บอกว่ามี4เส้น ได้ใครวะ อ๋อ ยังงง <laughs> นี่อยู่ โอ้โห เซเบอร์อิสเรียว ยัง แต่ว่า3เส้น เอ้ย3เส้นอีกแล้ว ได้ใครได้ว่าได้ใคร โอ้โห อันเตอร์อีโก้ เสียงฟู่ เออ เสียงฟู่
ครับดีที่นี่
<laughs> ใจจริงอยากได้รูเลอร์อะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก Berserker ก็ได้ ดวงเรามากับ Berserker อยู่ ยัง caster อยู่ ปกติอะได้ตัวซ้ำอยู่แล้ว Pretender มาเลย Pretender <laughs> ลุ้นแล้วว่าอยากได้5ดาว4ดาวยังไม่ออกเลย เส้นเดียวเส้นเดียว อยู่โลท้ายๆเลยปะเนี่ย โอ้โห เอ๊ะ CE ใหม่ด้วยแฮะ เฮ้ย ไม่เคยได้หรอวะ CE เนี่ย โอ้โห ค้าง มาแล้ว น่าจะโลนี้แหละ
มาแล้ว
เซเบอร์
อาราเซเวอร์
ทาดาโรแลนด์
เดี๋ยวอ่านพิจารณาเลย
ใช่
เดี๋ยวมา
เฮ้ยได้ ได้ นายสกาดี โอ้ my god หนูมีซับแล้วค่ะ มีซับแล้ว
スカサハスカディである。
เฮ้ยสกาดีทุกคนได้ซับควิกแล้วไอดีนี้ซับหมดแล้ว
私も水着の霊気とやらに変わってみたぞ。
เงียบ
ケルトのスカサハ直伝だ。
โอ้ยโคตรพีคเลย
肌を出すのはいささか慣れが。
อุ้ยโคตรพีคเลยอะ จริงได้สกาดีมาคือแบบ
スカサハ曰く、夏はこういうものらしいからな。
ซับครบแล้วอ่ะโอ้ยดีใจ ดีใจอ่ะดีใจจริงๆดีใจมากดีใจมากๆดีใจมากๆมาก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 
うん？そうか。うん。
ตัวใหม่สักทีค่ะ
ありがとうと言っておこう。
เซนโนริคิวเราจะได้ตีแรงสักที
さて、
อุ้ยโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
せっかくの水着霊気だ。一つ、夏を盛り上げてやらねばなるまいな。
ในฐานะที่เราทำตัวไม่ถูก แถมได้โรแลนด์มาอีกตัวหนึ่ง ก็โอเคแหละ <laughs> อุ่นใจละ ส่วนตู้นี้เดี๋ยวเราทำคลิปแยกไว้ตั้งหากนะทุกคนเดี๋ยวเราไปแล้วค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบุย <laughs> วิดูแล้ว เฮ้ยได้ ได้ นายสกาดีโอ้ my god หนูมีซับแล้วค่ะมีซับแล้ว
スカサハスカディである。
เฮ้ยสกาดีทุกคนได้ซับควิกแล้วไอดีนี้ซับหมดแล้ว
私も水着の霊気とやらに変わってみたぞ。ケルトのスカサハ直伝だ。
โอ้ยโคตรพีคเลย
肌を出すのはいささか慣れんが。
อุ้ยโคตรพีคเลยอะ จริงได้สกาดีมาคือแบบ
スカサハ曰く、夏はこういうものらしいからな。
ซับครบแล้วอ่ะ ดีใจ ดีใจอ่ะดีใจจริงๆดีใจมากดีใจมากๆดีใจมากๆมาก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 
うん。
ตัวใหม่สักทีค่ะ
ありがとう。
เซนโนริคิวเราจะได้ตีแรงสักที
さて、
โอ้ยโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
せっかくの水着霊気だ。一つ、夏を盛り上げてやらねばなるまいな。
ในฐานะที่เราทำตัวไม่ถูก